ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีหลักทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละหนึ่งร้อยบาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องคอปเปอร์สองพลังบวกนะครับ วันนี้ก็จะนำสารตัวหนึ่งนะครับที่พี่น้องเกษตรกรใช้ในการป้องกันกำจัดเชื้อราอยู่เป็นประจำแต่ปัจจุบันนี้เห็นว่าเขา นำสารสองชนิดนี้เนี่ยมามาอยู่ในถุงเดียวกันนะครับคือเป็นยาบวกนั่นเอง สารตัวนั้นคือสารตัวไหนเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้นะครับ ที่แน่ๆคือจั่วหัวเนี่ยผมจั่วหัวว่าคอปเปอร์สองพลังบวกเนี่ยมันเกี่ยวธาตุอะไรครับคอปเปอร์คือธาตุทองแดงนั่นเอง ขอเรียนพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรอาจจะสงสัยว่าไอ้คอปเปอร์เนี่ยมันตัวเดียวกันไหมกับตัว ที่อยู่ในตารางธาตุอาหารทั้งหมดสิบหกธาตุ คอปเปอร์เนี่ยนะครับเป็นธาตุอาหารที่เรียกว่าจุลธาตุหรืออาหารเสริมสำหรับพืช นะครับซึ่งมีขายแบบผงแบบอะไรก็มีตามท้องตลาดทั่วไป พวกคอปเปอร์พวกนี้นะครับ แต่ที่ใช้ในเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เอ่อป้องกันศัตรูพืชเนี่ยมันเป็นตัวคอปเปอร์หรือตัวทองแดงที่อยู่ในโครงสร้างสารนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาฉีดสารพวกนี้ลงไปนะครับสารตัวคอปเปอร์พวกนี้ ลงไปนะครับมันอยู่ในรูปสารชนิดอื่น ถ้าฉีดลงไปแล้วเนี่ยถ้าจะถามว่าได้พวกธาตุ คอปเปอร์หรือทองแดงด้วยไหมคำตอบคือได้ นะครับคำตอบคือได้ เหมือนกับคลิปก่อนเนี่ยผมเคยเสนอคลิปเรื่องกำมะถันไปจำได้ไหมฮะคลิปก่อนนี้ นะครับและมีเพื่อนๆถามว่ามันตัวเดียวกันไหมกับตารางสิบหกธาตุที่ผมเคยพูดไปที่ที่ที่เรารู้ๆกัน ตอบเลยว่าตัวเดียวกันกำมะถันตัวเดียวกันเลยครับเพราะนั้นฉีดกำมะถันตัวนั้นนะป้องกันกำจัดโรคพืชเนี่ย เราจะได้อะไรครับ ได้ธาตุกำมะถันไปด้วยในตัว เพราะนั้นโดยส่วนใหญ่ถ้ามีการฉีดป้องกันกำจัดเชื้อราโรคพืชโดยพวกกำมะถันเนี่ยมันก็จะส่วนใหญ่ไม่จะไม่ค่อยพบการขาดกำมะถันด้วยเพราะมันได้ไปแล้ว ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยเราได้คอปเปอร์ซึ่งเป็นธาตุอาหารพวกจุลธาตุไปด้วยในตัวด้วยแต่จะเพียงพอหรือไม่นั้นอีกประเด็นหนึ่งแต่ที่แน่ๆได้คอปเปอร์ซึ่งเป็นธาตุอาหารพวกจุลธาตุไปด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้ คอปเปอร์สองพลังบวกตัวนี้นะครับ เขานำสองตัวนี้มารวมกัน เดี๋ยวไปดูว่าตัวไหนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นของบริษัทเอราวัณนะครับ ตอนนี้เป็นของบริษัทเอราวัณเนี่ยชื่อบริษัทเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตบริษัทเอราวัณเนาะ พอดีไปเจอพวกสารสองตัวนี้คือเขานำมา mix กัน เพื่อให้มันเสริมประสิทธิภาพซึ่งกันและกัน พี่น้องเกษตรกรอาจจะมีคำถามนะครับว่าเอ๊ะแล้วมันดีหรือเปล่า mix กันเนี่ย คือโดยทั่วไปเนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะต้องทราบก่อนนะครับว่าสารที่เขานำมา mix กันเนี่ยคือเอามาผสมกันในซองเดียวกันเนี่ยเพื่อให้เราได้ใช้เนี่ยสารสองตัวนี้จะต้องเป็นสารที่เข้ากันได้ เข้ากันได้หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าผสมกันแล้ว หนึ่ง มันไม่ตกตะกอนประเด็นหลักๆ สอง มันเสริมฤทธิ์กัน เสริมฤทธิ์ยังไงครับ ถ้าใช้เดี่ยวๆประสิทธิภาพเท่านี้ ถ้าเสริมฤทธิ์กันเนี่ยเขาทดสอบมาแล้วว่าประสิทธิภาพมันจะดีกว่าเดิมที่ใช้สารตัวเดียวนั่นเอง อันนี้เขาเรียกว่าเสริมฤทธิ์กันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวอะไรชื่อไอโรโนตัวนี้ ดับเบิลยู จี นะครับ ก็จะเป็นตัวสารเสริมฤทธิ์สองตัว ตัวหนึ่งนะครับ ดับเบิลยู จี พี่น้องเกษตรกรจำได้ไหมผมเคยทำสูตรพวกสารเคมีไว้ให้ดูชมแล้วนะครับ ดับเบิลยู ดี หมายความว่าเป็นอะไรครับ G เนี่ยคือแกรนูลคือมันเป็นเม็ด ดับเบิลยู จี เนี่ยเป็นเม็ด เม็ดละลายน้ำนะครับ เพราะนั้นสารตัวนี้ก็คือสารที่ใช้ในรูปแบบเป็นเม็ดละลายน้ำนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวข้อมูลตัวนี้กันก่อน มาดูรายละเอียดของสารป้องกันกำจัดสารศัตรูพืชพวกนี้นะครับ ชื่อสามัญตัวนี้ครับ ก็คือไอไรโน อันนี้เนี่ยบางทีก็แล้วแต่บริษัทนะครับ อันนี้ของเอราวัณเขาตั้งชื่อว่าไอไรเนอร์ แต่บริษัทอื่นเขาจะตั้งชื่ออื่น แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ เวลาเราดูชื่อสารเนี่ย เราดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ที่ผมกรอบสี่เหลี่ยมไว้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าชื่อสามัญเขาจะตั้งยังไงก็ตาม ขออภัยนะครับ ไม่ว่าชื่อการค้าเขาจะตั้งยังไงก็ตาม ด้านบนเป็นชื่อการค้าเนาะ เนี่ยด้านบนเนี่ย แต่ในวงสี่เหลี่ยมด้านล่างสีฟ้าๆเนี่ยนะครับ เขาเขียนว่าอะไรครับ ชื่อสามัญ ไม่ว่าบริษัทไหนก็ตาม นำยาสองตัวนี้มาผสมกันเนี่ย ชื่อสามัญจะตัวเดียวกันเลยครับ สารสองตัวนี้ที่อยู่ในไอไรโนเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในตัวไอไรโนของบริษัทเอราวัณเนี่ย ก็คือตัวอะไรครับ copper oxychloride บวกกับตัวไหนครับ บวกกับ copper hydroxide อ่านะครับ เพราะนั้นสรุปก็คือสารสองตัวที่อยู่ในถุงนี้นะครับ ก็คือ copper oxychloride กับ copper hydroxide นะครับ สารสองตัวนี้มีพวก copper หรือทองแดงเป็นองค์ประกอบ ตัวหนึ่งอยู่ในรูปของ copper oxychloride แต่ตัวหนึ่งอยู่ในรูป copper hydroxide นะครับ เรามาดูกันว่าสองตัวนี้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ ระหว่างสองตัวนี้นะ เรามาดูตัวนี้นะครับ สารสำคัญอันนี้นะครับ สารสำคัญ เปอร์เซ็นต์มันอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะตัวเล็กหน่อยเดี๋ยวผมซูมเข้าไปนิดนึง นะครับอ่านิดหนึ่ง อาจจะให้ดูชัดๆอ่ะดูตัวนี้นะเพื่อนๆดูเนี้ย นะครับ ตัวนี้สารสำคัญเห็นไหมฮะ เนี่ย องค์ประกอบนะครับตัวนี้นะครับมันจะมีอยู่สองตัวตัวแรก อะไรครับ copper oxychloride ตัวนี้นะครับ ยี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สอง copper hydroxide ยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี คือแบบเป็นนะครับแบบเป็นเม็ดละลายน้ำนั่นเอง สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวไอเรโนเนี่ย มีสาร ที่มีชื่อสามัญสองตัวอยู่ในซองนี้นะครับ ตัวแรกก็คือ copper oxychloride บวกกับ copper hydroxide นะครับ ซึ่ง copper oxychloride เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ copper hydroxide เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณ ยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ รวมกันแล้วก็อยู่ประมาณนะครับเท่าไหร่ครับสี่ ห้า หกเป็น สี่สิบ เจ็ด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอาสองตัวนี้รวมกันเนาะบวกกันก็ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ใช้ในการป้องกันกำจัดโรคพืช ตัว ไอไรโนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ มาดูคุณสมบัติของตัวไรโนกันก่อนนะครับไรโนเนี่ยผม ขอเรียกไรโนแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเรียกชื่อสารมันอาจจะยาวไปนิดนึงไรโนเนี่ยเป็นชื่อสามัญไอไรโนเป็นชื่อสามัญต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้ประกอบด้วยตามที่กล่าวมาแล้ว copper oxychloride ยี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ copper hydroxide ยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วก็ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณสมบัติเนี่ยมันจะแบบ copper ชนิดเม็ด แบบเป็นเม็ดละลายน้ำตัวนี้ออกฤทธิ์เร็วออกฤทธิ์นานอัตราใช้น้อยนะครับมีความเป็นพิษต่อพืชต่ำคือคำว่ามีความเป็นพิษต่อพืชต่ำพี่น้องเกษตรกรอย่าเข้าใจผิดอย่างหนึ่งนะครับ ที่เขาบอกว่ามีความเป็นพิษต่อพืชต่ำนั้นหมายความว่า กรุณาใช้ตามที่เขากำหนดด้วยนะครับไม่ใช่ว่าบอกว่ามีความเป็นพิษต่ำแล้วใช้เกินอัตราไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ถ้าใช้เกินอัตราเนี่ย มันเป็นพิษแน่นอนไม่ว่าสารตัวไหนแล้วกันนะครับถ้าใช้เกินอัตราเนี่ยเป็นพิษแน่นอนนะครับ คุณลักษณะเด่นของพวก ไอเรโน ดับเบิลยู จี ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าอนุภาคเล็ก สามารถเกาะผิวบืดเบลพืชได้ดี นะครับเพิ่มผิวสัมผัสได้มากกว่า แล้วก็อนุภาคของสารเนี่ยเล็กกว่าเชื้อราและแบคทีเรียโรคพืช รวมทั้งขนาดปากใบพืชด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าดูจากตัวนี้นะครับคุณลักษณะเด่นพี่น้องเกษตรกรเห็นไหม นะครับ ตัวไอไรโนเนี่ยซึ่งมีสารสองตัวคือ Copper Oxychloride ยี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ บวกกับ Copper Hydroxide ยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สามารถกำจัดได้ทั้งเชื้อแบคทีเรียบางบางชนิดนะครับ แล้วก็โรคพืชที่เกิดจากเชื้อรานั่นเองนะครับย้ำนะครับตัวนี้กำจัดได้ทั้งเชื้อราและแบคทีเรียโรคพืชบางชนิดนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อมูลตัวต่อไป โรคพืชที่แนะนำนะครับในการใช้ไอไรโนตัวนี้นะครับมีโรคอะไรบ้าง องุ่นอันดับแรกนะครับก็คือโรค ราน้ำค้างโรคแอนแทรคโนสทุเรียนก็คือโรคราใบติดใบจุดสาหร่าย หอมแดงก็คือใบจุดสีม่วงถั่วก็คือโรคใบจุด กล้วยก็คือโรคใบจุดเหมือนกันมันฝรั่งก็คือโรคใบไหม้ มะเขือเทศโรคใบไหม้เหมือนกัน ส้มมะนาวส้มโอเนี่ยเช่นโรคเมลาโนสสแคปโรคแคนเกอร์พวกนี้นะครับ กาแฟก็คือโรคราสนิมใบจุดโรคผลเน่าพริกก็โรคใบจุด ราก ผลเน่าโรคแอนแทรคโนสในพริกนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับใบจุดโรคแอนแทรคโนสราน้ำค้างใบไหม้เผือกพวกใบไหม้ใบจุดตาเสือพวกนี้นะครับ มะม่วงก็คือโรคแอนแทรคโนสผักก็คือโรคใบจุดในราน้ำค้างมะเขือก็คือโรคใบจุดนะครับยาสูบก็คือโรคใบจุด ยางพาราโรคแอนแทรคโนสพืชตระกูลแตงราน้ำค้าง และมีพืชอื่นอีกนะครับที่มีลักษณะเป็นโรคแบบนี้ ซึ่งโรคพวกนี้จะมีทั้งเป็นแบบ เรียกว่า เกิดจากเชื้อราเป็นส่วนใหญ่และแบคทีเรียในตัวบางชนิดนะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะเพิ่มเติมนะครับตัวนี้เป็นตัวอย่างโรคอันนี้ราใบติดทุเรียนแคนเกอร์ส้มสแคปนะครับหรือโรคขี้กากที่เราเรียกกัน แอนแทรคโนสมะม่วงราน้ำค้างในผักราน้ำค้างในองุ่น ราน้ำค้างแตงใบจุดพริกอันนี้เชื้อรานะครับใบจุดผัก ใบไหม้มันฝรั่งใบไหม้เผือกใบไหม้มะเขือเทศ นะครับใบจุดถั่ว ใบจุดสีม่วงหอมใบจุดกุหลาบดำนะครับ พวกนี้ก็เป็นโรคที่เราพบบ่อยอยู่ในพืชผักในสวนของเรานั่นเอง เรามาดูลักษณะสีเม็ดของพวกตัวไรโนซึ่งเป็นตัวคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์และคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์นะครับ เมื่อผสมกันแล้วเขาปั้นมาเป็นเม็ดจะเป็นสีลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นสีเขียวอ่อนๆเห็นไหมฮะเนี่ยเป็นสีเขียวอ่อนๆ พอละลายน้ำจะได้สีแบบนี้ พอละลายน้ำเนี่ยจะได้สีแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นสีอ่อนๆสีฟ้าอ่อนๆเขาบอกว่าทางบริษัทเขาบอกว่าละลายได้ประมาณในห้าวินาทีก็เริ่มก็เริ่มละลายแล้วนะครับ แสดงว่าคุณสมบัติการละลายละลายได้ดีคือผสมแล้วเนี่ย ใช้ตามอัตราที่กำหนดแล้วฉีดพ่นได้เลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัว Copper Oxychloride และ Copper Hydroxide อยู่ในกลุ่มไหนนะครับ Copper Oxychloride และ Copper Hydroxide อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มที่มีกลไกการทำงานได้หลายแบบหรือหลายตำแหน่ง นะครับ ก็คือถ้าจะว่าทำงานได้แบบ แบบกว้างขวางก็ว่าได้นะครับ เลขประจำกลุ่มนะครับจำให้ดีนะครับเลขประจำกลุ่มของกลุ่มนี้ก็คือ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง หรือ เอ็ม หนึ่ง นั่นเอง ความเสี่ยงต่อความต้านทานคือต่ำนะครับคือไม่ค่อยต้านทานนั่นเอง เพราะนั้นตัวนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่ม เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง Multi-Site Contact Activity ก็คือ ออกออกแบบเขาเรียกว่าออกฤทธิ์ได้หลายตำแหน่ง เป็นกลุ่ม inorganic หรืออนินทรีย์สารนะครับ ชื่อสามัญคือพวก copper นะครับพวก copper ต่างๆ ที่เป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืชจะอยู่ใน ในกลุ่มนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นเนาะ เพราะนั้นสรุปเกี่ยวกับกลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีกลไกการทำงานได้หลายแบบหรือหลายตำแหน่ง เพราะนั้นการออกฤทธิ์ก็จะออกได้หลายตำแหน่ง แล้วก็สารกลุ่มนี้เนี่ย เป็นเขาเรียกว่าอะไร เลขประจำกลุ่มก็คือ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง และมีความต้านทานต่ำด้วยนะครับ เรามาดูไอโรเน่สองพลังบวกว่าในท้องตลาดเนี่ยมีราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นอยู่ใน Lazada นะครับไอโรเน่ copper สองพลังบวกขนาดหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณห้าร้อยสามสิบบาท ตัวนี้ราคาที่ผมพูดเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ราคาก็จะต่างกันลงมานิดหนึ่ง อันนี้เป็น ขนาด ห้าร้อย กรัมนะครับ ตัวนี้เป็นไอโรเน่ copper oxychloride สองพลังบวกเหมือนกัน ห้าร้อย กรัมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตีไป สามร้อย เนาะนะครับ ขนาด ห้าร้อย กรัม แต่ขนาด ร้อย กรัมนี่อยู่ประมาณ แปดสิบเก้า บาท ถ้าพันกรัมก็ประมาณ แปดร้อย ก็แพงอยู่ เพราะว่าถ้าใช้เยอะๆเนี่ยซื้อเป็นแบบ หนึ่งกิโลหรือ ห้าร้อย กรัมคุ้มกว่านะครับ คุ้มกว่าแบบร้อยกรัม อันนี้ประมาณ สามร้อย เนาะ ถ้ากิโลหนึ่งก็ประมาณ หกร้อย แต่ถ้าซื้อเป็นกิโลเนี่ยมันก็ต่ำลงมาอีก ประหยัดอีกประมาณสัก เจ็ดสิบ บาท แต่จริงๆรวมค่าส่งแล้วถ้า หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ยก็จะประมาณสัก หกร้อย ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าใครใช้เยอะก็ใช้แบบ หนึ่ง กิโล ถ้าใช้น้อยลงมาก็ ห้าร้อย กรัม แต่ถ้า เอาแบบส่วนเล็กๆก็ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมก็ประมาณ แปดสิบ กว่าบาท ค่ารวมค่าส่งประมาณ สี่สิบ บาท ก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนี่แหละนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ ค่าส่งพิเศษ สามสิบสี่ บาทนะครับ ตีประมาณสัก สี่สิบ บาทแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น ตัวราคาที่อยู่ณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในตลาดออนไลน์นะครับ ขอสรุปกันนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ที่ผมเสนอในวันนี้ก็คือตัวสารป้องกันกำจัดโรคพืช ที่มีชื่อการค้าว่าไอโรเน่นะครับ อันนี้อ่านผิดตลอดเลยนะครับ ไอไรโนไอโรเน่อะไรพวกนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ชื่อจริงๆก็คือไอโรเน่ ตัวนี้เป็นชื่อการค้า ต้องย้ำไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นชื่อการค้า บางทีบริษัทเนี่ยเขาจะไม่ตั้งเหมือนกันหรอกครับ แต่ที่มันเหมือนกันคืออะไรครับ คือชื่อสามัญตรงนี้ อ่า เพราะนั้นตัวไอไอไอโรเน่เนี่ย จะประกอบด้วยสารสองชนิดที่อยู่ในนี้นะครับ ซึ่งสองชนิดนี้ อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็คือกลุ่ม เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ตามด้านบนนะครับ ข้างสองด้านขวาบนเนี่ยที่ผมวงไว้เนี่ยนะครับ และกลุ่มนี้เป็นสารที่ออกฤทธิ์ได้หลายตำแหน่ง และมีความต้านทาน ความเสี่ยงต่อความต้านทานในต่ำด้วย สารสองตัวนี้ที่อยู่ในไอไรโนเนี่ยก็จะมีสาร หนึ่ง copper oxychloride ตัวที่สอง copper hydroxide นะครับ ซึ่งเป็นสารสองตัวนี้รวมกันแล้วจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ สี่สิบเจ็ด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ในการพ่น ตามที่ผมเรียนกับพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าข้างซองข้างขวาเขาจะบอกว่า ดูดซึมได้ดีไม่เป็นอันตรายต่อพืช แต่ผมก็ต้องย้ำเสมอว่าที่เขาบอกว่ามันไม่เป็นอันตรายต่อพืชนั้นหมายความว่าจะต้องใช้ในอัตราที่เขากำหนดเท่านั้นนะครับ ถ้าใช้มากกว่านั้นแล้วมันอันตรายต่อพืช ยังไงท่านก็จะมีความเสียหายเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะนั้นการใช้อัตราเนี่ยใช้อัตราตามที่เขาบอกแต่อัตราตามที่ฉลากบอกนั้นพี่น้องเกษตรกรจะต้องปรับ พี เอช น้ำให้ด้วยนะครับ เพราะตามคุณสมบัติของบริษัทที่เขาระบุมาที่ผมไปอ่านรายละเอียดนะนะครับ ตัวไอโรเน่เนี่ยมันผสมผสมน้ำแล้วเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติเป็นกลางๆนะครับเขาว่างั้นนะตามข้อมูลเนี้ยนะครับ เพราะนั้นเพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก่อนจะผสมเนี่ยเราควรปรับ พี เอช น้ำ ให้มันได้คุณสมบัติก่อนซึ่ง พี เอช น้ำผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับในการผสมสารเคมีถ้าถ้าถ้ามันมีฤทธิ์เป็นด่างเนี่ย ถ้าผสมตามอัตราที่เขาบอกยังไงก็ไม่ก็ไม่ได้ผลเพราะมันถูกทำลายไปแล้ว นะครับถ้านี่เป็นกรดก็ค่อยว่ากันอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะมีผลบ้างแต่ถ้าเป็นด่างเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเสื่อมสลายได้เร็วกว่าฤทธิ์ที่มันเป็นกรดนะครับ แต่เป็นกรดก็ไม่ได้เป็นกรดมากหรอกแต่น้ำบ้านเราส่วนใหญ่มันจะเป็นด่างนะครับเพราะฉะนั้นการวัดค่า พี เอช น้ำก่อนผสมเนี่ยจึงมีส่วนสำคัญอยู่พอสมควร แล้วสองตัวนี้นะครับ สารประกอบสองตัวนี้เนี่ยคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์และคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์นั้น มีคุณสมบัตินะครับในการป้องกันกำจัดเชื้อราโรคพืชและแบคทีเรียโรคพืชในบางชนิด ส่วนการป้องกันกำจัดโรคอะไรได้บ้างนั้นผมเรียนพี่น้องเกษตรกรในสไลด์ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะเมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ